เออ ว่าแต่นี่ได้สร้อยพระจากเด็กไอ้บัวหรือยัง
อ๋อเพิ่งไปเอามาเมื่อวานเลยพี่ นี่
อืมดีละ
พี่จะฝากสร้อยให้เทมทำไมนะ
อืมก็บอกแล้วว่าตอนแรกพี่ไม่ได้คิดว่าจะลงมา
คือที่มาที่เนี่ยไม่ใช่เพราะเรื่องของกินใช่ปะ
ก็รู้นี่ว่าเรื่องอะไร
เรื่องอะไรอ่ะ
คือจริงๆที่บ้านเราก็ไม่ได้เป็นห่วงแกเรื่องของกินหรอกแต่เป็นเรื่องสร้อยพระเนี่ยที่หลวงตาท่านฝากมาด้วย
สร้อยเนี่ยนะ
คือเดือนที่แล้วที่บ้านเราไปกราบหลวงตามาแต่วันนั้นท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่หลังจากผ่านมาไม่กี่วันท่านก็ฝากลูกศิษย์โทรมาบอกพี่ว่าให้เอาสร้อยพระเนี่ยมาให้แกด้วยก่อนสิ้นเดือน
ฮะทำไมต้องก่อนสิ้นเดือนด้วยอะแล้ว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 ทำไมหลวงตาต้องให้สร้อยพระที่เหมือนกันสองอันให้ม่อนด้วย
พี่ก็ถามหลวงตาไปแล้วหลวงตาตอบแค่ว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์
โอ้ยหลวงตาก็พูดแบบนี้ตลอดเลย
อืมงี้แหละที่บ้านก็เลยเป็นห่วงแก
อืมอืมแปลว่าเร็วๆเนี้ยม่อนจะต้องเจอกับเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ปะ
อืมเห็นหลวงตาบอกว่าเร็วๆนี้เราจะรู้เองว่าเพราะอะไรทำไมท่านถึงให้สร้อยเส้นนี้มา
เร็วๆนี้เหรอ?